อ้าวนะครับ หลังจากการฝึกมาเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ แล้ววันนี้ธีวินพลิกคว่ำได้แล้วนะ เอามาเร็ว มาเร็วลูก ดูซิว่าจะสำเร็จไหม ไอ้รอบตอนไม่ถ่ายสำเร็จอยู่นะครับ ขามาแล้วนะครับ นี่ขามาก่อนครับ ตอนฝึกเขาแรกๆนะ เราก็ใช้การเอามือช่วยดันก้นตรงนี้ครับ ให้ก้นเขามาก่อน แล้วส่วนที่หนักที่สุดคือส่วนหัวนะครับ เนี่ยเขาจะมายากหน่อย กับมือครับ ที่เขาจะชอบนอนทับมือ แต่ถ้าเขาเอามือขึ้นข้างบนเนี่ย มือข้างนี้เขาขึ้นไว้บนนี้ครับ ตอนเขาพลิกขึ้นมาเขาจะชันศอกได้เลยนะครับ นี่เราต้องมีของมาหลอกล่อนิดนึงฮะ ตั้งแต่เขาจะทับแขนนะ เขาจะช่วยตัวเองได้ไหมนะ เราติดตามชม พลิกมาเร็วลูก นี่ของเล่นอยู่ตรงนี้ครับ มาเล่นเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว อ่ะพลิกมา ฮึบ เก่งขึ้นมา ลินอย่าไปอยู่นั้น ลินต้องมาอยู่ทางนี้ เนี่ยน้องมาแล้ว มาแล้ว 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 ไอ้ ติดแขน ติดแขน ขึ้นมาเร็ว อีกนิดนึง ไอ้นิดนึง โอ้ยติดแขน มาไหม มาไหม ติดตามชมครับ ลินไม่ต้องช่วย ลินไม่ต้องช่วย ดูน้องจะทำไง หืม มาแล้วครับ โอ้โห สำเร็จแล้วนะครับ ในที่สุดครับ ต้องมีของเล่นมาหลอกล่อนิดหน่อยครับ อ้าว เล่นเลยครับ อืม เก่งมากครับ ปรบมือ เก่งมากครับ โอ้โห กองเชียร์ครับ ครับ หลังจากการที่เราดูวิธีการ นอนคว่ำของเด็กนะครับ การฝึกที่เขานอนหงายนะครับ เนี่ย ถ้าตอนนี้เขายังหงายไม่ได้ เขาจะร้องโวยวายอย่างเงี้ยนะครับ วิธีการนะครับ คือเอามือด้านนี้ขึ้นไปข้างบน เอาหัวขึ้นมา เอาหัวขึ้นมาหน่อยครับ เอาหัวขึ้นมาหน่อยครับ ปึ๊บ เรามือสอดเข้าไปตรงนี้ครับ ให้เขาหัวลงอย่างนี้ หัวลงข้างแขน ฮึบ เอาช่วยเขาหน่อย เอะจะ ฮัจะ นี่ แล้วเขาจะลงท่านี้ครับ พอฝึกเรื่อยๆ เขาจะสามารถขึ้นแล้วลงเองได้นะ ตอนขึ้นผมฝึกไปแล้วนะครับ เราทบทวนกันอีกที ตอนขึ้นเราทำไง ตอนขึ้นเราก้นนำไปก่อน ปึ๊บ แล้วเขาจะยกหัวขึ้นไป ขึ้นมาเลย อัพ นี่ครับ มาแล้ว อิชา เห็นไหมครับ มือเขาจะมาทางนี้เอง นี่ เนี่ย มาอยู่ใต้นี้เองนะครับ โอ้โห แล้วเวลาถ้าลงเขาก็ลงอย่างนี้เหมือนกัน เราใช้วิธีก็ได้ ลูบๆปุ๊บเขาลงฟ้าบ อ่ะแล้วลงยังไงครับ ขึ้นบางคนเด็กบางคนนะ ขึ้นได้ลงไม่ได้ครับ สำหรับ ตอนนี้เขาสักสี่เดือนกว่าๆนะครับ ก็ให้เวลาเขานิดนึงนะ บางทีเขาจะขึ้นได้ก่อนนะ ลงได้อาจจะใช้เวลาหน่อยนึง ของผมก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ตอนเขาขึ้นมานอนคว่ำนี่เขาได้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะ แต่ว่าตอนลงเนี่ยก็เนี่ยครับเพิ่งจะได้ตอนช่วงประมาณห้าเดือนกว่าๆนิดหน่อยนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งดูนะครับ ยื่นมือนี้ขึ้นไป ฟับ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  ให้เขาลงทางนี้ ยื่นมือนี้ไว้แนบหูนะครับ แล้วก็เอาหัวเขาลงอย่างนี้ปุ๊บ นี่เขาก็พลิกขึ้นมาฟับ นี่ครับ โอ้โห อย่างเทพ ไหนลงให้ดูหน่อยครับ ตอนลงลงยังไงนะครับ ตอนลงไปนอนหงายทำยังไงครับ ไอลงอย่างเงี้ยเหรอ นี่ไงครับ โอ้โห แต่ทำอย่างกับผู้รู้เรื่องครับ โชว์ให้ดูด้วยเยี่ยมยอดเลย เก่งมากครับ เก่งมากครับ เยี่ยมไปเลยครับ โอเคนะครับ ง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนไปฝึกเอานะครับ ครับก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับอีกหนึ่งคลิปนะครับ ท่านใดนะครับมีคำถามนะครับ หรืออยากให้เราทำคลิปอะไรนะครับเกี่ยวกับเด็กๆนะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ก็เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่ทำได้นะครับ มีเด็กอยู่สามวัยนะครับ ก็หกขวบ แล้วก็สามขวบกว่าสี่ขวบนะครับ แล้วก็ ห้าเดือนนะครับ สี่ถึงห้าเดือนนะครับ ก็จะอยู่ในเรนจ์ที่หลายๆท่านอาจจะพบเจอปัญหานะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับ ก็ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบายครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันต่อนะครับ อย่าลืมกด ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ทางเราทีมงานทีมงานมีใครครับ มีลลิน มีลิต้า มีธีวินนะครับ มีป๊าป๊ามามานะครับ เราจะทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ รบกวนกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ